คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดี ที่ 6 พฤศจิกายน 2568 กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ถ้าชอบสูตรคำนวณแอดขอคนละ1ไลค์หรือถ้าแนวทางใช่ แอดขอคนละ1แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปนานๆ แนวทางตัวล่าวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ล่าไปที่1นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป 13 15 17 ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่ 17 นะครับ พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือน กับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ